สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาทำคลิปหนีบติดหลังโทรศัพท์ เอาไว้ถือห้อยโชว์แบบเก๋ๆทำออกมาแล้วจะน่ารักหนุบหนับใจขนาดไหน ไปดูตอนทำกันเลย
ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีม 5 สี ตัวการ์ตูน 10 ลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงา 1 ขวด แถมฟรีชุดบีบอีก 5 ชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 350 บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย
และนี่ก็คือของตกแต่งที่เราจะใช้กันในวันนี้ พระเอกหลักของเราก็คือตัวคลิปหนีบโทรศัพท์ หัวบีบวิปครีมวันนี้ฝนจะใช้เป็นหัวกลมเล็กและใหญ่นะคะ ส่วนสีวิปครีมที่เลือกมาก็จะเป็นสีชมพูกับสีเหลืองเสร็จแล้วก็มาใส่หัวบีบและจัดการบีบลงคลิปหนีบได้เลย วันนี้ฝนจะเอาสีเหลืองไว้ขอบด้านนอก แล้วค่อยลงสีชมพูไว้ด้านในทั้งหมด ลักษณะของการบีบขึ้นอยู่ที่ความชอบและการจัดองค์ประกอบของตัวตุ๊กตาด้วยนะคะ ว่าอยากให้อยู่ตำแหน่งไหน ส่วนใครที่ยังบีบวิปครีมไม่เป็น ฝนได้ทำคลิปสอนไว้แล้วลองเลื่อนไปดูได้นะคะ บีบเสร็จก็ตกแต่งด้วยตุ๊กตาที่เราเตรียมไว้ได้เลย พอเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ตัววิปครีมแห้งสนิทสักวันหรือ 2 วันแล้วค่อยลงน้ำยาเคลือบเงา แต่เราก็ต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าตัววิปครีมเราแห้งสนิทแล้วจริงๆ ถึงจะทาเคลือบเงาได้ รู้ไหมคะว่าการทาน้ำยาเคลือบเงาเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย จะช่วยในเรื่องของความเงางาม และยังจะช่วยกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ บอกเลยว่าคือดีมาก จะทาซ้ำรอบหรือ 2 รอบก็ได้ เพราะตัวน้ำยาเคลือบเงาของร้านเราแห้งไวใช้งานง่ายสุดๆและนี่ก็คือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่นานก็ได้ของน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้แล้ว แต่แค่นี้ยังน่ารักไม่พอ ต้องมีสายห้อยด้วยสิ ถึงจะเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก ก็จัดการห้อยสายไปเลยสิคะ เพิ่มความเก๋ จะเดินถือเดินสะพายหรือเดินห้อยไปที่ไหนใครก็ชมว่าน่ารัก รับรองว่าถ้าใครเห็นก็ต้องถามซื้อ ไม่ก็ขอร้องให้ทำให้อันนึงแน่นอน ถือว่าเป็นการเปิดช่องทางการหารายได้เสริมอีกแบบนึงเลยค่ะถ้าใครอยากทำแบบนี้ใช้เองบ้างในราคาเบาๆ แถมส่งฟรีอีกต่างหาก ทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำหรือใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่ม ทางร้านก็สามารถให้คำปรึกษาได้ค่ะ บอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครดูคลิปจบแล้วฝนฝากกดไลค์
ถ้า
กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย